ไปครับ ไปลองดู ร้อนมาก ไปครับ ไปครับ
그냥
สวัสดีครับผมทุกคนอยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกาหลีเหมือนเดิมครับผมวันนี้นะครับพี่เสือจะพาทุกคนเนี่ยไปตามหาเนื้อดิบของเกาหลีนะครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงแล้วก็อร่อยไหมนะครับตอนนี้พี่เสืออยู่ที่กังนัมนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยไปที่กวางจังนะครับใครที่ดูอยู่นะครับทุกคนฝากกดคนละ1ไลค์1คอมเมนต์ให้พี่เสือด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับบ้านเดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อดิบของเกาหลีกันครับว่าเขาจะเป็นยังไง และเรียกว่าอะไรนะครับแต่ที่เท่าที่ศึกษาแล้วไปถามเขามาเนี่ยเรียกว่ายุคเควหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้ทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงและกินได้หรือเปล่าลุยไปรถไฟฟ้ากัน นี่ทุกคน กวางจังครับ แล้วก็ให้คนไร้บ้านที่เกาหลีไปนะครับ ก็จริงๆอ่ะก็มีทุกประเทศนะทุกคนผมคิดว่านะแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะแบบ รู้สึกว่าเขาจะแบบน่ารักแบบ นะ ดีวันนี้เป็นวันที่สดใสละ ไปกันต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราถึงที่สถานีนะครับจองโน 5 นะครับ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะทุกคนโอ้เดี๋ยวเราให้ดูตลาดทุกคนนี่เราขึ้นมาเราก็เจอตลาดผักนะครับนี่ เป็นร้านผักนะแล้วก็มีแบบนี้เยอะเลยเจอเนื้อดิบจะเป็นแบบนี้ นี่ไงเนื้อดิบ 32,000 19,000นี่จะมีเซตนี้ 19,000 วอน 32,000เข้าไปกัน จริงเขามีของหลากหลายมากเลยนะที่แบบไม่ได้มีแค่เนื้อดิบนะครับมีแบบหลากหลายเลย <laughs> คิดอยู่ ตอนนี้คือเรามานั่งโต๊ะแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าสั่งยังไง ไม่รู้ว่าจะยังไงดีเรากำลังมองหาอยู่ว่า ทุกคนครับนี่เขามาเสิร์ฟนะจะมีเครื่องเคียงนะเป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นขิงดองทุกคนมาเราได้เมนูแล้วครับผมนี่ โอ้ไม่มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับไม่มีภาษาอังกฤษนะเราจะต้องจิ้มชื่อเราจะสั่งเมนูนี้นะ 19,000 วอนนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบตับแล้วเหมือนแบบผ้าคีริ้วอ่ะ
너무 심하게 안 돼.
육회 하나. 이리 와, 이리 와. 나 따라와. 이거 보여주세요. 2번.
อันนี้
육회 하나.
this one
6번 육회 하나 또.
This one
간 천여. 가만있어. 간 천여병 이거.
น้ำซุปก็จะมีเหมือน
아, 그러 나 우리 그랬잖아. 뒤번 들어 가면
อาจจะเป็นผักกาดก็ได้เดี๋ยวลองชิมดู
다시 리플레시하고 치킨 이런 거야.
มันบอกไม่ถูกอะทุกคนมันจะขมนิดนึงหรือแบบมันคือน้ำซุปอะไรมันคือน้ำซุปนะแต่ผมบอกรสชาติไม่ถูกจริงๆอะ อันนี้จะเป็นกิมจินะครับกิมจิ มีความเผ็ดแล้วก็มีความซ่าก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้นะครับไม่รู้ว่าอะไรดองอ่ะ กรอบ อันนี้อร่อยนะ อันนี้อร่อยเลย เหมือนกรอบๆดองซอสน้ำปลาอะไรเงี้ย มีพริกซอยด้วย อร่อยเลยไปเรารออาหารกัน โอเคทุกคนเมนูแรกมาแล้วนะครับเมนูนี้น่ะไม่รู้ว่าชื่อเมนูอะไรอ่านไม่ออกแต่ว่าราคา 6,000 วอนนะ 6,000 วอนนะครับดูเดี๋ยวดู texture เขานะเป็นยังไงนะนี่นะ มันจะเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เนี่ยแผ่นแบบนุ่มๆนะมีความนุ่มเดี๋ยวขอดมหน่อย เฮ้ย หอม อารมณ์เหมือนเนื้อเหมือนมีกลิ่นเนื้อนะเดี๋ยวเราลองดูมา ไปครับ ไปลองดู โอ้ยร้อน
당연하지. 스웨이드에서.
เหมือนไข่เจียวหมูสับ
우리 와이프는 나 때문에
เฮ้ย กลิ่นพริกไทยคือนำโดดเลย
안 하려고 그랬는데
ร้อนร้อนมาก ร้อนมากร้อนจริง
스크린에는 그런 게 없잖아. 스크린 골프에는 없 지.
เฮ้ยอร่อยนะ feel ไข่เจียวหมูสับบ้านเราแต่ใส่พริกไทยเยอะหน่อย ไข่เจียวหมูสับเลยแต่ใส่พริกไทยเยอะหน่อยจริงๆ ขออีกนิดนึงอ่ะ นี่ครับ นี่นะ เอาเครื่องเคียงนะนี่
고마워 해가지고
วาง
그래서 뭐 이게 아줌마도 해가지고 자꾸 그래서 내가 얘기니까 딴 짓은 못해.
อร่อยเฉย โอเค อันนี้เป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟไม่ใช่ของดิบนะครับเป็นออเดิร์ฟเลยนะอันไปเดี๋ยวรอเมนูต่อไป โอเคทุกคนแล้วเขาจะมีน้ำซอสให้เราจิ้มนะครับมันเป็นเหมือนน้ำมันงาเนี่ย
걔들은 내가 얘기한 대로
มันเป็นเหมือนงาแล้วใส่เครื่องผสมอ่ะเดี๋ยวผมลองคนดูแล้วกัน
한국에서 와가지고 막 가지고 왔다 왔다.
뭐 맘에 들어 별거 아니니까 뭐 그냥
น้ำมันงาบวก
나중에 문제 생기면
รสดีบ้านเราอะ มาดูความเนื้อเขา
요즘은
เขาจะมีเนื้อดิบข้างล่างนะครับนี่ แล้วมีไข่แดงข้างบนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเขากินยังไงอ่ะ ใครรู้บ้างคอมเมนต์หน่อยเขากินยังไงเขาอย่างนี้ไหม
100억을 가 지고 있으면
หรือว่าเขา ลองอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
은행에서 인정 안 해주잖아.
โอ้ทุกคน
걔네들은 아무것도 아니야.
นี่ครับ อ่ะอย่างนี้ดูนะอ่ะ ไปครับ
우리나라하고는 너무너무 달라.
อร่อยเฉย เฮ้ย
그랬으니까 와.
เนื้อไม่มีความคาวเลยนะครับเนื้อคือรู้สึกว่าเนื้อสดมากแล้วก็
아이 돈 으로 나오 라 그래.
แต่ส่วนน้ำจิ้มอ่ะ มันแบบมันมีความมันแล้วก็แบบรสดีอ่ะ
술 한잔 먹으러 나오라.
น้ำจิ้มแจ่วดีกว่าแต่ถามว่านี่อร่อยไหมอร่อย อร่อยเลย
몸 때문에
ไปอีกคำหนึ่งโตๆมาเราลองเจาะไข่ดูนะครับป้า
못했 어요.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่างนี้เหรอทุกคนดู อ่ะผมขอจิ้มนิดนึง
당신 돈 내가야 돼.
ไปครับ
오늘 한번 갈까?
อร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ยถือว่าผ่านเลยเนี่ยอันนี้ให้ผ่านเลยให้10เต็มเลยเมนูนี้นะครับไม่รู้ชื่อเมนูนะครับเขาจะเป็นแบบตับสดๆเลยนะเป็นก้อน
내가 볼 땐 그러다가 이제
เป็นก้อนนะแล้วมีงาข้างบนแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นเหมือน ผ้าคีริ้วบ้านเราอ่ะเขาเรียกผ้าคีริ้วหรือว่าปากหนาไม่รู้นะตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปลองตับก่อนนะ โอ้โหทุกคน เขาทำชิ้นน่ากลัวเอาจริงอันนี้น่ากลัวนะกลัวอยู่นะแต่ไม่เป็นไรอ่ะจิ้ม
내가 아는 데는 왜
ไปครับ
그냥 하던 대로 하세요. 오씨,
내가 볼 땐
난 뭐 정말
여기는 뻔해 오늘
ไม่คาว
뻔해.
ตับเขาเย็นมากเลยมีความเย็นแล้วก็
내가 무슨 강요를
เป็นกลิ่นตับออกมาเลยเหมือนเราตับย่างอ่ะ
안 간다고 그러니까 뻔해 뻔해가 내가 한 번 다 해봤잖아.
นะต่อไปครับลองกินอันนี้ดูผ้าคีริ้ว
내 옆에 앉아있으니까 무섭더라고. 내 옆에 앉을까 봐 무섭더라고.
โอเคมาลองดูไปครับ
술 돌아다니면서
아, 뭐 아무 데나 해, 뭐 따 라.
그 렇게 똑똑한 여자 처음 봐, 처음 봐. 그리고 또 그 여자 또 이렇게 안 지내보면
근데 나는 기억이 없어.
ผ้าคีริ้วไม่ได้มีรสชาติอะไร
아니, 나 농 담이 아니라
มีความแบบสดไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลย น้ำจิ้มเหมือนเดิมครับแต่ผมให้น้ำจิ้ม
기억이 없는 게 좋아.
แจ่วบ้านเรามากกว่าแล้วก็ที่อร่อยที่สุดนะผมให้อันนี้ครับ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยเลยมา
스타일 뭘 스타일 아니 뭐 알아.
아니, 지난번에도 얘기를 했는데
เนื้อตัวนี้มีความหวานอ่ะมันไม่คาวอ่ะมันหวานอ่ะ เดี๋ยวลองกินแบบว่า บ้านเรามีซอยจุพันตับใช่ปะเดี๋ยวเนี้ยจะลองเอาเนื้อคลุกตับเพราะมันพันไม่ได้นะมา แต่บ้านเขาจะเป็นแบบว่าตับชิ้นใหญ่มากอ่ะดูดิเริ่มเทิมเลยอ่ะเป็นก้อนเลยอ่ะ ขอเล็กๆหน่อยแล้วกันนะนี่ตับนะครับเนื้อ ไปครับ ภาคที่เคี้ยวยากมากเหนียว เดี๋ยวพี่เสือจะให้คะแนนนะเนื้อตัวนี้นะครับพี่เสือให้เต็ม10เลยนะครับส่วนตัวเนี้ยให้7นะครับรู้สึกว่ามันชิ้นใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ค่อยชอบตัวนี้นะให้7ตัวนี้ก็ให้7เหมือนกันเพราะมันเหนียวนะครับตัวนี้ ให้9แล้วกัน อร่อยเลยแต่ว่ามีความมันแบบน้ำมันเยอะหน่อย อร่อยมากทุกคน มาเดี๋ยวเรามาอธิบายนิดหนึ่ง19,000 วอนเป็นเงิน เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาสรุปเป็นเงินไทยให้ฟังนะครับ 19,000 วอน 19,000 วอนเท่ากับ 10,000 วอนเท่ากับ200เมนูนี้อยู่ประมาณ390 บาทนะทุกคนสำหรับยุคเวนะตัวนี้นะ 19,000 วอนก็คือแพงสุดแล้วในวันนี้นะเมนูนี้ตับนะครับ 16,000 วอนก็อยู่ประมาณคร่าวๆแล้วกันก็ประมาณ300กว่าบาทเหมือนกัน350 บาทนะครับใกล้เคียงกัน ส่วนเมนูไข่เนี่ยป้ายเขียน 6,000 วอนแต่ว่าเหมือนในรูปมาไม่เหมือนนะมันเหมือนในรูป 11,000 วอนมากกว่า ถ้าทุกคนมาลองนะทุกคนลองมาชิมกันเองนะครับแต่ว่าพี่เสือให้ไอตัวยุคเวอร่อยมากอันนี้แนะนำเลยมากินเลยอร่อยจริงตัวนี้นะตัวนี้อร่อย โอเค ทั้งหมด 41,000 วอน โอ้ยผิดแบงค์ ให้ผิดแบงค์เมื่อกี้ให้ 5,000 แบงค์ 5,000 วอน 41,000 วอนไปจ่ายเขา 5,000 วอนเขาบอกไม่ใช่ เกือบโดนแล้วเกือบไม่ได้กลับบ้านแล้วทุกคน ไปทุกคน โอเคทุกคนก็คือ เมื่อกี้หมด 41,000 วอนถ้าเป็นเงินไทยก็ 1,066 บาทครับผม <laughs> เหลือเต็มเลยอ่ะนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้อีกหนึ่งเมนูก่อนกลับนะครับนี่อันนี้นะครับเรียกว่าซันนักจีนะตัวนี้เป็นหมึกเกาหลีนะมันหมึกกระดึบนะครับทุกคนหมึกกระดึบนะตัวนี้เขาก็กินสดเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่ว่าพี่เสือไม่ไหวแล้วนะครับหมึกตัวเนี้ยเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตทุกปีนะเพราะว่าเคี้ยวไม่ละเอียดมันจะติดที่หลอดลมอันนี้อันตรายต้องกินให้ดีนะครับกดคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เสือด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้ว